ไปเบิ่ง ในห้างทั้งเพชรบุรีเพิ่นซื้อ อ้าวเจนกซื้อรอยใหญ่ขึ้นเหรอ
ใหญ่ที่ไหนแล้วซื้อน้อยลงเนี่ย
ไหน เงินเงินน่ะน้อยลงแต่วัวมันตัวใหญ่ขึ้น
อ๋อใช่ใช่ใช่
<laughs>
ถูกมากเลย
เนี่ย
<laughs>
ปลายทางถูกบ่
เอ่อถูกกว่าวัวโครงวัวโครงแพงกว่า
นี่
วัวโครงราคาขึ้น
แล้วจะ โอ้โครงขึ้นแต่วัวอ้วนถูกลง
ค่ะ วัวอ้วนก็ขึ้นแต่ว่ามันไม่ได้ขึ้นขนาดวัวโครง
โอ
ราคาข้ยับขึ้นเหมือนกันละค่ะ
โอ้ขยับขึ้น
ค่ะราคาขยับขึ้น
ต้นทางทำไมถูกจังเลย
ถูกที่ไหนล่ะไม่ถูกเลย
เท่าไหร่นี่เท่าไหร่ รอไม่มีคนซื้อ เนี่ยเนื้อก็มีคนซื้ออีก
มีอยู่ตัวนี้ เขาพอตั้งถึงราคา
เขาให้จักพัน
มันไต่พัน
ฮะ
เขาบ่อยพ่อพัน
เขาให้พ่อพัน
เขาถึงเขาหมื่นสิบแปด
เออ
หมื่นสองพันหา
บอนี่เลยบอกคันว่าหมื่น เตือนนี้เลยเนาะ ว่ารอนี่บ่ผ่านเลยบ่ว่ารอนี่
เขาให้สามหมื่นสิบห้าร้อย
สองตัวนี่
เอ๊ะ มันบ่ได้กำไรก็เลยบ่ขายบ่รู้ต้องบ่ได้
อืม
ขาดเงินกันอยู่พันหนึ่ง
ตัวนี้ได้นี่ ได้ขายอยู่ดอก
หมื่นสองห้าร้อยบ่บ่ได้ขายดอกมันมีแต่เฒ่าแก่เมื่อเพชรบุรี
อืม จังได้ก็บ่ขึ้นเอาใครเหนื่อยเพิ่นท่านน่ะนี่
หมื่นสองพันห้า
สู้ได้เท่าไรไง
ดูเบิ่งสู้เท่าไหร่ว่ามา
เพิ่นห้องเลย
เตี้ยนี่
สู้ได้เท่าไรว่ามา
ง่วงเขา
ว่าหมื่นกว่าคือสิแม่นเพิ่นว่าแพง
ขายบ่พอหมื่นก็รู้เบิด
บ่มีบ่มีผู้ต่อเลยตัวนี้ ไข่เหนือพี่น้องไข่เหนือก็อยู่หมื่น บ่คือเนาะมื้อนี้ก็เนาะ ห้อยข้อยเห็นเจ้าบ่คือมื้อนี้หลายนัดแล้วเด้มันสิได้ถึงขึ้น แล้วได้มาแพงแน่เนาะ
ขายหัวอยู่สองนัด
แล้วได้มาแพงแน่อยู่มื้อนี้ ตัวนี้คนกัน
ขายง้อสินมันเป็นตาแซ่บแท้
แน่ผู้ใดมากระท่วงตัวนี้
จักบาทค่าเพิ่น
สองพันห้า
เสียเหมือนี่งัวจอยมันเท่าใดเสียเหมือนี่
สี่สิบเจ็ดร้อย
โอ้ยมันคือซื้อดีๆแท้วะ <laughs> ย่อมย่อมเล่าซื้องัวนี่สุดยอดฮะ
ซื้อน้ำยายมัน
โอ้ยนี่ให้ซื้อได้คือเสียเหมือนี่บางคนซื้องัวนั่นน่ะสี่พันกว่านั่น ทานได้นั่นเนาะโอ้ซื้อดีๆแฮะ เข้าท่า อาหารเราดีแห้งได้เสียเหมือไปบ่พอข้าวอ้วน เป็นอีหยังก็จังเปลี่ยนเสื้อกันจับแหละครับผู้นั้นปล่อยผู้นี้จับผู้นั้นจับผู้นี้ปล่อย
มันขายบ่ได้จากเทื่อฝาอีนี่เลย
เฮ้อ
มันขายบ่ได้จากเทื่อ
อุ้ย ลูกมันจะพัน
มันเพิ่นให้ห้าพันบ่ว่าจะห้าพันแปด
โอ้ยหาพันกับขายออกเป็นหยังมันก็ได้แล้วตัวนั้น
ได้แล้วแม่มันเพิ่นให้หมื่นสองนี่จะได้ ซื้อตั้งหมื่นแปด
โอ้ย
มันมาบอกลบคูณหารมันลุกอยู่พันหนึ่ง
อีกแล้วเนาะ สรุปแล้วก็เลยจะขายทั้งแม่ทั้งลูก
เออถึงแม่ได้ว่าจะเอาสักแปดคิดนะ
เออ โอ้ยผู้ใดขึ้นไปคือกันเบิดแถวนี้
จ้างแล้วมันคงว่าของหลายมันก็ธรรมดาเนาะ
ไทยมันนี่หลายคนเนี่ยเว่าคือกันเบิดตลอด
เออ
เบิ่งว่าเล่งามๆบาดนี้เป็นจังไดบัด
เออไปไปพาไปเบิ่งหน่อย
นี่นี่นี่เล่นี่แม่เขาให้จังไดล่ะมื้อนี้
ให้บ่ แม่มันให้หมื่นหนึ่ง
ฮะ
มัน
เนี่ย
เออ
ห่วย
แม่มัน
ลูกมันเด้บัดนี้
มัน
หมื่นสี่
หมื่นสี่พันห้า มันเป็นตัวดีได้ลูกมัน
ครับตัวดีเลย
เนาะ ก็ห้องไว้แล้ว
ขายได้
แต่ว่าแม่มันดีมันส่งไปทางลูกเลยแม่มัน <laughs> โอ้ลูกมันตัวดีอยู่มันจะเอาไปเลี้ยงอยู่
เป็นแต่ผลอยู่หรอก
อืม พ่อมันได้เด้
จังได๋หัวหน้า
ห้วยจังไหนเดี๋ยวนี้ นี่เป็นแต่ซื้อตัวนี้
ราคาใด
เพิ่นว่าสี่พันห้าเพิ่นอยากได้ซื้อๆดอก
อืม บ่มีหมื่น
บ่มีหมื่นขวาเอาก่อนเจ้า
ไปหมื่นมันหนีแล้ว บ่มีหมื่น โอ้ยเป็นไงก็สักยอดใจเว้ย อัน
ผู้ซื้อว่าเลยช่องหลังๆนี่มันเป็นเท่าไหร่ซ้ำนี่
แม่เด้อ
ฮะ
ตัวแม่ก็ โอ้ยผมก็เดี๋ยวนี้มันก็ซื้อบ่เป็น
ฮอดสองพันอยู่บ่ กูฮอดสองพันบ่เกิดว่า อยู่ประมาณนั้นเนาะเป็นเป็นเนาะแม่นบ่
แม่นครับแต่ว่า ยากยากอยู่จักหน่อย
ยากแน่จักหน่อย ไปกินยากกูมือว่าเลยมันถือแน่เนาะคือเมื่อวานมันถือแห้งในงัวเหลวว่านคือ
สมปล่อย
แต่ว่า แต่ว่ามันเป็นตัวดีได้ล่ะตัวนี้
หัวสร้าง
อืม เขาจะวนอยู่ เขาจะวนอยู่
ขายงวดตัวเดียว
เขาจะวนดีอยู่ตัวนั้นมีเบอร์โทรไปนำอยู่บ่เล่หน่อยเขาวนดีอยู่ เบอร์โทรไปนำเนี่ย
จำบ่ได้
นั่นนั่นนั่นมีผู้ถามดีอยู่ได้ นั่นคือบ่ขายเห็น เจนกคือบ่ขายเขาบ่ซื้อบ่เลย เขาแน่ ไปเบิ่ง ในห้างทั้งเพชรบุรีเพิ่นซื้อ อ้าวเจนกซื้อรอยใหญ่ขึ้นเหรอ
ใหญ่ที่ไหนแล้วซื้อน้อยลงเนี่ย
ไหน เงินเงินน่ะน้อยลงแต่วัวมันตัวใหญ่ขึ้น
อ๋อใช่ใช่ใช่
<laughs>
ถูกมากเลย <laughs>
เนี่ย ไปทางถูกบ่
เอ่อถูกกว่าวัวโครงวัวโครงแพงกว่า
นี่
วัวโครงราคาขึ้น
แล้วจะ โอ้โค้งขึ้นแต่วัวอ้วนถูกลง
ค่ะ วัวอ้วนก็ขึ้นแต่ว่ามันไม่ได้ขึ้นขนาดวัวโครง
โอ
ราคาข้ยับขึ้นเหมือนกันละค่ะ
โอ้ขยับขึ้น
ค่ะราคาขยับขึ้น
ต้นทางทำไมถูกจังเลย
ถูกที่ไหนล่ะไม่ถูกเลย <laughs> เขาร้องหมื่นสามกว่าละมั้งเจ้าของไปไหนแล้วไม่รู้
เท่าไหร่นี่เท่าไหร่นี่ ก็ได้เดี๋ยวแกดีด้วย
ก็ซื้อคนขุนอยู่ยากแบบเนี้ย
ให้แกเท่าไหร่ถ้าหมื่นสามนี่
ยังไม่รู้จะให้เท่าไหร่เลยเนี่ย
คิดว่า
โอ้สัก
ให้เขาถึงหมื่นไหมนี่
โอ้ยมันต้องโผล่มาแล้ววัวรุ่นนี้เขาไม่ขายหรอก
แน่
ยังไงก็ต้องหมื่นกว่า แต่หมื่นสามซื้อไม่ได้ ยังยอมก่อนราคายอมก่อน
<laughs> เออ
ลดได้อีกเท่าไหร่อ่ะ เขาให้ดีแล้ว ทำไมไม่ขายให้ดีแล้วเนี่ย โอ้เดี๋ยวถ้า เดี๋ยวถ้างั้นต้องมาใหม่นัดหน้าเขาจะเอาสองพันเจ็ดป๋าไม่ไหว คนขุนอยู่ยาก
มันมันมันก็สูงอยู่
สองพันเจ็ดสองพันเจ็ดยอมก่อนยอมก่อน
สูงยาวอยู่ อ้าว สวัสดีครับโอ้ย หมดแล้วครับ หมดแล้ว
ครับผม
โอ้ยผู้อื่นเขา ผู้อื่นเขาบาบอเลขขายทั้งนี้หมดแล้วว่าสันขึ้นแน่นอนครับ เก่งคุณนัด สมเข้ามากอยู่ทางเพชรบุรีมันก็สูงมันก็ยาวเนาะ โอ้ยสองพันเจ็ดผู้ขาอดบ่ได้ดอกขายแล้ว
โอ้ยขาย
<laughs> โอ้ยเราอะ คนเดียวสามพันเออ ว่าจังสี่เป็นราคาเด้พี่น้องมื้อนี้ ย่างเลยเว้ย ของเสียเหลือวัวน้อยหนึ่งตัว
เอ๊ะ ไม่ง้อหลูหนึ่งเหรอ
จักพัน
แม่ครับโง่มันนั่น
จักพันอี
หาพันหาครับ
ห้าพันห้าวัวน้อยเสียเอขายดีเหลือนั่นละโตนั่นละโต
บอกคัน
ตัวใหญ่บ่เอามา
บ่ขายแต่งูหน่อยบ่ต้นขายเลย
เออช่วงนี้ขายงัวน้อยดีกว่า อืม อ้าวไปจากไหนงัวน้อย
หาพันหาพอ ถือเป็นขอผมขายแม่มันได้หลายแล้วผมขายลูกมันถึง
นั่น
หาพันผมบ่ขายเอาผมลำไรหรอก
เออบ่ท่านได้เพิ่นต่อซะก่อนแน่จังรถห้วย โอ้ยเพิ่นท่านได้ต่อจะรถให้เพิ่นละบาดนี้
ครับผมมีตำหนิ ซีนก็ได้ ผมขายแม่นเออ
สูง
ผมมีผมมีหยังครับผมมีตำหนิหรอกมีตำหนิเอามาคืนผมเออ
คง สูงโครงสร้างได้แข้งขาดีเบิ่งเอารถ
หูกับบ่ยาว หูกระสัน
เออนั่น
เออนาปัญหาผมบ่ให้ตัวแต่ผมรถให้ก่อนน่ะ
รถให้รถห้าร้อย
ครับแมนหายแมนแต่ก็ไม่หลาย
นะเพิ่นนั่นนี่เบอร์โทรไว้สนะเฮาเอ๋
ศูนย์แปดสี่ครับเก้าสี่ศูนย์เจ็ดเก้าสี่สองครับ
อ่า
บ้านคำเนียมกันทราล่มครับ
ต่อเลยต่อเลยพี่น้อง
แม่ออกตลาดอีกสามรอบก็บ่มี
เทียบได้ซื้อจังสิจังสิ เฮ็ดบ่
บ่ครับ
มันเป็นใหญ่เติบ
นี่ครับ
อันนี้มันหาปัญหานี่ไม่เช้า
มันก็เป็นแต่แนวนั้นล่ะงัวสาวมันเป็นจังไดช่วงหลังๆนี่เฮ้อเบิ่ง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 หายางนี่ลูกอะ
เป็นยังหลัง
เบิ่งหายางนี่ลูกละมั้ง หายางคนลูกละ ใส่เลี้ยง
ครับ
หมื่นห้าพันห้า
แม่ขายแม่ออก
ขายแม่ออกแม่มันได้กำไรหลายสิขายเคลื่อนกับเสียเยนี่ล่ะเนาะ
ขายกัน
ขายตัวแม่มันได้กำไรแล้วว่าท่านแม่ก็ได้กำไรหลายแล้วแล้วจะขายลูกมันออก
ขาดทุนก็ขาย
ขาดทุนก็ขายเหลืออยู่หมื่นห้าพันห้า เม็ดสี่สิบได้ตัวนี้
ห้าพันห้า
สาวน้อย
สาวน้อย
แต่ตัวใหญ่
ตัวใหญ่ต่อรองได้สิ้นก็ได้
โอ้อ้าวเบื้อเรื่องแบบงามเลยแข้งขาดีอ้าว
ใช้ก็ดี
ใส่เลี้ยงใส่เลี้ยงพี่น้องเขาจะได้เขาจะได้คน
เครื่องด
เอ้ามาโทษซะนะ
ำศูนย์เก้าสาม ห้าเจ็ดหกหกสามแปดสาม
ว่ามันได้ขายแล้วมีหัวมาหุ่มมาหันเจ้านี่ยังเหลือเบ่ย
เหลือครับนั่งเหลือ
มา แต่ว่าคนมากหลาย ใส่ใส่ตัวไหนซื้อมาแปดพันสิขายเจ็ดพัน
นี่ครับนี่ครับ
ว่านี่
แม่
มันสิมันสิหู้ได้ขายตลาดใหม่อีกมันก็เมิดคนดีกันแนวน่ะเมิดมันกันได้งัวน้อยไปเรื่อยทีนี่ ถ้าน้อยๆงามๆจักบาทนี่
ตัวนั้นว่าหมื่นหนึ่ง
ว่าหมื่นหนึ่งว่าเนาะ
แม่
โอ้โหได้งามได้มาก
คู่แฝดกันเลยครับ
ฮะ
นี่แฝดกัน
อืม
ตัวนี้เป็นว่าคู่แฝดกันแฝด
แฝดบ่นี่
แม่
โอ้ มันเป็นตัวผู้เรือเท่าใดบัด
ตัวผู้แปดพันกว่า
ตัวผู้แปดพันแต่บัดตัวเมียห้องไว้หมื่นหนึ่งอ่ามันเป็นตาเลี้ยงมันตาเลี้ยง
แม่ ปัญหาครับหอนเฮียนครับ
หมื่นหกพันห้าร้อยบาทสองตัวนี่
ครับหอนเฮียนครับ
โค้งงามๆนี่เพชรบุรีคือบ่เอาโค้งนี่ มันพอไหมเท่าไหร่
ไหน
โคอยู่บ่นี่
ตัวไหนครับ
นี่
ตัวนี้บ่ถึงนี่นี่
มันอ่อน
ตัวนี้เก้าพันห้านี่
อืมโอ้ตัวนั้นเขาจะได้มันมันก็ใหญ่เนาะตัวนั้นมันก็อันนี้เนาะมันแก่ผมเนาะ
แต่ว่ามันอ่อน
อืม
เพราะว่าดูนี่
ได้ได้ล่ะถ่ายมันแบบงามเหลืออยู่เก้าพัน เอาไปจากได้คู่นี่คู่แฝดนี่ หมื่นหกพัน
ห้าร้อย
ห้าร้อยแต่บัตรตัวเมียแบบงามเลย หูได้ หูงามแห้งงอตัวนี้ เอาเบอร์โทรไปกันนะ
ศูนย์เก้าเจ็ด สามสามหก สามเก้าหนึ่งสอง
อ่า
จากจันทร์สมหน่อยครับ
ห้องไปเด้อพี่น้องต่อรองได้นิดหน่อย
ครับ
ถือ ถือใจส่งถึงบ้าน ที่แม่ลูกงัวเสียบอยหาแม่ม่านบ่มีพี่น้องมื้อนี้ ไปเบิ่งทั้งจัดตู้จักบาทก่อน คือตอกลักปักปักได้ขายเลยที่นี่
สองร้อยห้าสิบเดี๋ยวพูด
อ้าวแบ่งพูดกันแล้วแบ่งพูดกันแล้วโหได้พูดละสามร้อยผมว่าตัวนี้หน่อยหนึ่ง
สามร้อยก็เออ
เท่าไหร่ขายเท่าไหร่ขายพอดเก้าพันอยู่บ่
บ้ามือสามสี่ร้อยห้าสิบ
โอ้ยสภาพเพิ่นได้แบ่งพูดฮะเอ้ยตัวละว่าเป็นเก้าพันหากินเลย
โอ้ย
สภาพเพิ่นได้กำไร
คือเด็ด
ผู้ใดเรามาซื้อคือสิให้
นี่นี่เอาอีรอนี่
โอ
หมื่นห้าพัน้ห้านี่
คนจังไดจังขายหมานแถวว่ามื้อนี้โอ้ยฝีมือสภาพเพิ่นได้แบ่งพูดกัน ว่าเก้าพันขายหมื่นเท่าไหร่ก็
สี่ร้อยห้าสิบ
เออกะเก้าพันกว่ากะแบ่งกันในคนละสามร้อยเอาละ ได้ไล่วันแล้วเท่านี้ แม่นี่แม่ม่านบ่นี่บัดแม่มันเหลือบัด
เออขาย
ฮะ
ยัง
ยังตัวนี้ขายได้มาในอ้วนๆจังซี่
เจ็ดพันสอง มัน
หมื่นเจ็ดพันสองร้อย โอ้ยมาบ่ทันเพิ่นขายเลยพี่น้องแบบงามเลยตัวนี้เม็ด
เจ็ดเดือน
ของเจ็ดเดือน
เอาไปตรวจให้เรียบร้อย
เพิ่นขายแล้วตัวงามๆมันได้ขายจ่อย
ตัวนี้เพิ่นโอ้
โอ้ยกะย่างไปดีๆตัวเห็นคน
ตัวนี้หมื่นห้าพันห้านี่
ตัวนี้ก็คักของเราไว้มื้อนี้คือได้งัวงามแท้เว้ย
รอเป็นรอ รอเป็นรอ
โอ้ซับพ่อ
ว่าถึงจังหวะ ย่างไปหัน
เออ
ได้ว่าสองตัวขาย
มื้อนี้มื้อนี้เพิ่นได้งัวงามเพิ่นก็ได้เงินพี่น้อง
ได้ก็เออได้เงินพร้อมเลย
เออได้เงินคันได้งัวงามแม่นอยู่ดอกได้เงินอีหลีล่ะเชื่ออยู่ หมื่น
ขาก็ยังเช่คือเก่าล่ะบ่มีหยังดอกไปได้อ้ยู่
ห้าพันห้าโอ
เอาไปขายเอาแม่ลูกกับหลาน
เก่ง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 หมื่นห้าพันห้าต้นนี้ถือว่างามแล้วนี่
งามที่หนึ่งรถ
อ้าวต่อได้
ต่อไรก็ซื้อก็ต่อซื้อบ่ให้เด้
<laughs> โอ้ได้กำไรเดี๋ยวบ่ท่าทางขนาดเลยมื้อนี้ สุดยอดเลย
แม่ลูก
หัวโล้นแบบงามพี่น้องท้ายงามตัวนี้
แม่เลยสักสามเนี่ย
สองห้าห้า
สองหมื่นห้าพันห้าร้อยบาทลูกตัวเมีย
ไหวค่าส่งน้ำเลยตี้
อ้าว
ตกใจอะหาคุณ
แม่ลูกลูกตัวแม่แม่ร้อยสี่สิบสองครับก็ลูกสองยืน
อ้าว อ้าว
อ่า
ไปสนใจ
ตำนี้ประกันให้ประกันหูให้น้ำ
อ่า มีเท่านี้
ครับมีเท่านี้
งัวไทยบ่มีมือ
งัวไทยบ่มีครับ
โอ้ตัวนี้ของมันอันนี้เราได้ขายนี่ของมันเป็นตาตัวนี้
ตัวนี้ราขายแล้ว
ถือว่าผ่านอยู่แม่นี่
โอ้ตัวบางหันแห้งแดงขอขายไปแล้วบางหัน
อืม
ว่า
เอาบ่โทรไว้ซะนะ
ศูนย์เก้าศูนย์ สองสามสี่ห้าสามสองเก้าครับงัวยุทธการพืชผลรถทรงมีครับ
จากได้ตัวนี้ครับเท่าได้ก็หมื่นเท่าได้ก็
หมื่นห้าพันห้า
หมื่นห้าพันห้า
อ่าแก่งดีดอก
สุดยอด
แก่งแข้งขายาว
เออ หนัง สีได้เบิดตัวนี้เอาเลยตัวนี้ ได้มักอยู่
แต่มันบ่ยากว่า
เออก็รอดให้กันธรรมดาล่ะขอ
ใส่ของผู้ใหญ่ครับ
เอาเอาเบอร์โทรให้แน่ที่หาบ่ได้เอาเบอร์โทรให้แน่
คอกผู้ใหญ่คอกผู้ใหญ่
เดี๋ยวพ่อบ่เคยขายงัวผมจะเพียนนะ เดี๋ยวเขาไปบอกว่าบ่ได้โทรถามว่าจ่ายเงินตอนไหนหรอ
โอ้ยบ่หลายขั้นดอกคอกผู้ใหญ่บ้านนั่น
บ่มันหลายข้อเขาว่านี่บ่
คอกผู้ใหญ่บ้านพุ่นทั้ง
อันจ่ายเงินสวยบ่
ทั้งพี่มันคอกเหล็ก
จ่ายเงินสดเลยครับ
เขาจ่ายเงินสดเลยบ่
นี่บ่นี่บ่ใครแม่นี่บ่
เออแม่นี่
ใส่ใส่แม่ได้นี่
อืม เจ็ดพันแปดร้อยเนาะ เดี๋ยวเดี๋ยวลูกมาเดี๋ยวไปส่ง พอกันย่างยากนั้นจังว่าสิลูกไปส่ง มันเอา
คอกผู้ใหญ่บ่มีปัญหาดอก ไปง่ายอยู่ไปหันกับเขานั่นเลย
อืมมันบ่ยาก
นี่แม่นี่หมื่นเจ็ด
อืมเจ็ดพันเจ็ดร้อยก็แปดร้อย หนึ่งหมื่นเจ็ดพันแปดร้อย
อืมเขาไปขุนเหนือแล้ว
เออครับไปสุพรรณ
อืม
มีโลออกซื้อดอก ตั้งลบมันก็ลบอยู่กับยามันเถอะ
เด็กหมุนออกเนาะใครกว่าข้างมือข้างมือไปไล่แล้วกับบ่ไหว
อุ้ยมัน ว่าหกหมื่นเจ็ดหมื่นมันรูปหลายตัวแล้ว ยาหัวหามันหาไหมเนาะ
เอาเอาหาใหม่หาใหม่หมุนไปหมุนไป ทั้ง ในห่างทั้งสุพรรณมันซื้อ ตัวนี้หมื่นเจ็ดนั่นตัวนั้นหมื่นเจ็ดมันสู่ของสู่ของเจ้าบ่ได้เด้
นั่นแหละ โอ้ยมันหนากว่ากันหลายตัวนั้นมัน
เออ
แพ้หลาย อืม
หมื่นเจ็ดเขาเจ้าก็บ่
เมื่ออันจะอันไกลกันหลายเลยคันพี่ขึ้นตรงนี้มันยาวมันหนา
หมื่นเจ็ดเขาเจ้าก็บ่สู้เห็นบ่คันมันทอกันเนาะมันสู้ต้นมันสู้ตัวนี้บ่ได้
อืมก็เจ้าสิบ่กล้าที่
แม่น
พี่ตรงนี้มันยาวครึ่งหนึ่งนี่
เออ
ว่าจะขายยามันว่าจะเอาแปดพันมัน ซ้ำสองร้อยเอาให้มันซะตัดปัญหาไปเนาะแกเมียกันยาก
เนาะ แม่นแม่นแม่นเออ ตัดสินใจถูกแล้วละชั่วโมงนี้ชั่วโมงนี้
เออตั้งแต่เงินสองร้อย
แห้งมือว่านนี่แห้งแย่กว่านี้ว่านแย่กว่านี้
มันจะเป็นรอยแล้ว
ซื้อตัวใดตัวนี้บ่
นี่เพราะว่าหมื่นหนึ่งไปจิกาซื้อ
กล้าซื้อตัวใดซั่นน่ะ ฮะ
เอาห้าร้อยไม่เลย
บ่จักอยู่มันเสียวหารถต่อเขารถเมื่อได้นี่ไป
จะว่าเขาจูงมาบ่
เออสิเมื่อบัดนี้ก็สิซื้อเขารถเมื่อยคือกัน
เก้าพันตัวใด
เก้าหา
เนาะเสียหอนหมื่นได้คือไปขายใส่เนาะเอ็นบาท
หมื่นหนึ่งมันก็บ่มีหม่องไปว่าจังว่า
แม่นความเจ้าเสร็จอย่าเจอ
มึงอย่ากวนมันแหงหายอยู่นั่น
มึงอย่าเจอ คนแห่งใจหายอยู่คนแห่งลบบอกมันแน่โอ้ยมันมันกระเถียงอีกได้นั่น อร่อยด้วย โอ้ซื้อง่วงงามไป ซื้อง่วงงามอยู่ผ่านอยู่ ว่าติดได้ลูกเลยเนาะ แป้วทั้งนามันติดได้ลูกดีขนาดเนาะ
ได้ว่าใครครับ ได้แม่แห้งเนาะ
ว่า เขาว่ามันถ่ายถ่ายทอดทางพันธุกรรมแต่ว่าคู่มือเขาบตีได้วันนี้มันถึก หมื่นเท่าไรก่อนเพิ่นว่า หมื่นห้าร้อยอ้าวเขาจะได้งวดไปเลี้ยงพี่น้องหมื่นห้าร้อย ต่อได้อีกความอยู่บ่นี่
ตอนไหนก็บ่หลายนะห้องแบบว่าบ่หลายครับ
เออ รอดน้อยๆบ่ง่าย
ตอนน้อยๆครับ
เออรอดน้อยๆ เบิ่งคือสิสดคือสิแม่นลูกแรกได้เบิ่งเขา
ลูกแรกครับ ลูกแรก
นั่น โอ้เพิ่นนี่ครบตำราตัวทั้งด่างทั้งดอกอุ้ยหายากแน่อยู่เด้พี่น้องนี่ไผอยากได้นี่
หาเจอจับอย่างเงี้ย
บ่มีเคาะมีหยังเด้อพี่น้องคู่มือนี่มันขายราคาเนื้อ
ขายเหนือเลย
โอ้ยคันมีอัน ขาเพิ่นมีถุงน่องเนี่ยไว้ราคาหลายหมื่นนี่นี่ เออเขาถือเป็นของแปลกไปเลยคู่มือนี่ โอ้ยแม่เพิ่นมีหน่อยๆเออแม่เพิ่นมีหน่อยสอดลูกออกทั้งหางเลยพี่น้องนี่หางดอก
เออแมว
หน้าด่างไข่ตัวสวงบกุดน้ำ
บ่มีหัวน่ะ
เออ คันมีถุงเท่าน้ำพร้อมนี่นี่งวดตัวนี้สิมีราคาเลย
ขายแพง ขายแพง
เออมีราคาเลย โอ้ ดีเป็นของแปลกถ้าอยากได้พี่น้องหมื่นห้าร้อยห้องไว้ อืมโอ้แม่เพิ่นกระดอกอยู่ดอกครึ่งหนึ่งดอกทั้งเทิงแต่ว่าลูกสุด เป็นของแปลกเลยเลย อืมเขาท่าดีหายากแน่อยู่เด้อคู่มือนี่มันบ่มีบันไดใด รอดอยู่น้อยๆเพิ่นว่า เอาเบอร์โทรมากันนะรอดน้อยๆใช้เบอร์โทร มาเบอร์โทรมาเบิ่ง
ศูนย์หกสาม
ศูนย์หกสาม
ศูนย์ศูนย์
ศูนย์ศูนย์
หกสี่หก
หกสี่หก
สองหนึ่ง
สองหนึ่งพี่กัดอยู่เพื่อได้นี่
อำเภอเดช
เพื่อเดช เอ้ยลูกลูกเลยอ่าอยู่ถอยอำเภอศรีแยกท่าโพสีเอองาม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 ไปอีกแบบหนึ่งอืม
ท่าโพสี
เอาลอก สายๆจังหน่อยแปดโมงกว่ามาเบิ่งฟังตลาดควายพี่น้อง โอ้มือนี้ควายมันคือเหลือหลายแท้ ฮะ
บ่มีเฒ่าแก่ซื้อ
มื้อเช้านี่หลายมื้อนี้ก็ยังหลายเก่าสวยแล้วก็ยังหลาย
แก่บ่ซื้อ
ฮะ
เอาแต่เฒ่าแก่บ่ซื้อ
แน่เฒ่าแก่ไปใส่เบิด
ครับ <laughs> นี่นี่ไปกิน ขี้กระเดือนทั้งหลายแล้ว
<laughs> อุ้ยว่าได้อีก โอ้เฒ่าแก่บ่ซื้อเพิ่นว่าพี่น้องมื้อนี้
เวียดก็บ่มา ลาวก็บ่มา
เวียดเขาก็ซื้องัวอยู่ตัวจังได๋สิบ่มา
โอ้ยเขาซื้องัวหลาย
โอ้เขาซื้องัวหลายควายเขาบ่ซื้อโอ้ลาวซุ่มบักติกบ่มาบ่
เออ
บ่เห็นเนาะ
บ่เห็นบ่เห็น
เอ อ มันก็เลยบ่มีผู้ซื้อมื้อนี้มันก็เลยเหลือหลายพี่น้องควายมื้อนี้ คือความ จักพัน
แปดพันเท่านั้น
นี่ไงจังซี่เด้บัดนี้
ไงมันบ่แม่นของข้อย
ถ้าแม่นคู่มื้อนี่ฮอด สองหมื่น บ่ซ้ำนี่
ซื้อฮอดอยู่ดอก
เนาะใหญ่ปานนั้นเนาะ โอ้ โอ้เหลือตัวน้อยๆ เจ็ดแปดพันโอ้หลายแห้งว่ะเจ็ดโอ้ควายพอละ ควายเจ็ดแปดพันหลายเด้พี่น้องใครอยากได้ไปเลี้ยง แต่ส่วนมากกันแบบนี้กัน ทั้งเมืองลาวมาเขาซื้อเบิด ช่วงนี้บ่ท่านได้เข้าเพิ่นว่า เวียดนามก็ซื้องัวหลายกว่า พ่อใหญ่เขียวได้ควายมากก็คือเก่ามื้อนี้
พอเหลือตัวเดียวนะงาม
อ้าวมันออก อันนั้นพร้อมตัวออกมูล่าน้ำตัวนี้
เออมูลาแม่นกับมูลา
เอองามอยู่ตัวนี้เบื้องหน้ามัน
แม่มันเขาเอาแล้ว
เหลือเท่าไรลูกมัน
หมื่นพัน
ฮะ
หมื่นพันหมื่นพัน
เออ พอได้มักโม่ล่ะพี่น้องเม็ดเม็ดกลัวๆจักน้อยล่ะ เออเขางาม แต่ก่อนบ่ได้ได้ราคานี่โม่ล่ะแพงแน่อยู่ใดช่วงนี้ ต่อได้หมื่นพันนั่น โอ้งามอยู่โมล่ะตัวนี้คือว่าผ่านของแกอยู่ แต่กำไรแม่มันหลายเลยพี่น้องลูกมันสิขายถึกๆขายหมื่นพันเพิ่นมา คันพอได้มากโอ้สุดยอดเลยหนังดีขนาด เอาไปเลี้ยงแน่ หายากแน่อยู่ได้นี่
แม่มันก็งามเหมือนกันแม่มันมา
อืม บ่โทรไว้บ่โทรไว้
ศูนย์หกหกศูนย์ห้าเก้าสี่สี่หนึ่งหก ทุ่งศรีอุดม
โอ้เขาท่า เนี่ยนายห้อยซี่เอาควายมาเหมือนเลยแม่นบ่มื้อนี้
เมื่อตัวสี่โต
คือว่าจะย่างอยู่สองโต้จะขายเล่เลยครับมื้อนี้
โอ้ขายเล่โอ้เล่อีกแล้ว
สี่โตสองหมื่นกว่าบาท
ขายได้จักบาทขายได้จักบาทก็แม่สาวหมู่บ้านสรุปแล้ว
เฮ้ย แม่สาวเมื่อวานขายสรุปแล้วขายหมื่นเอ็ดครับ
โอ้ยขายอยู่ในตลาดเลย
ครับผม
โอ้ยยังที่พ่อซื้อซื้อมา
มื้อนี้ห้อยซี่เอามาสิบสองโต้ปีนทองข้างหลังเอาสั่น
อีกแล้วเนาะหอยซี่นี่เนาะสู้เขายากแค่เนาะช่วงนี้เนาะ พวกเมืองเล่าวมาของไหนขายครับพวกเมืองเล่าวมาของเขาซื้อดีเนี่ย
มื้อนี้มื้อนี้ราคาควายอยู่ตลาดถือแห้งนะครับเด้อ
ที่ถือก็มันยังเหลือหลายปกติมันบางแล้วมันยังแน่นคือเก่าอยู่พุ่น
อ่านผู้ยาบ้านนั่นยะสิว่าจะไปขอควายหลายผมเอามาให้ก็คนขอทานขายกับว่าไร
ว่าเป็นงัวผิดหวังละควายก็ผิดหวังอีกมื้อนี่
ครับผม
ว่าเมื่อวานนี่งัวเราไปตะเบิงเด้อหมื่นสามเราว่าขายหมื่นเอ็ดโอ้ยมันก็พอซื้อเบิดปีแล้วงัวตัวน่ะ
หากพ่อแม่พี่น้องแน่ว่าแต่ละหอยซี่ไปขอเอาหลายไปซื้อควาย
มีความเบาเลยลุบมาสัตว์ที่ล่ะ ไงปีนห้องเลยมื้อนี้เพิ่นว่า
ครับผม
โอ้ แก้ไหมนั่นหนา นั่นหนาอยู่เลยจักนัดใดปกติมาอย่างไรกว่าอะไรเนี่ย
จักอุกอังอยู่นี่
เออ ซื้อมาถือเลยนี่ค่อยเป็นขี้กากนี่
โอ้ย ถือมาถือกันเนาะ นั่นน่ะนั่นน่ะมาเอาพี่มาพี่มาพี่
จนเหลือแล้วหน่อย
แม่ลูกนั่นคนนั่นรอหาอยู่นั่นมาพี่ขอมาพี่เนาะ
จักจักที่ไว้ เพิ่นมาซื้อบ่ ขายเพิ่นได้ฝากขายฝากขาย โอ้ยแม่มัน
มันแดดอยู่หันคนเลยมาพี่
เวียดเขาก็บ่ซื้อแม่มันคือใหญ่ขึ้นนาดี
ฮะ เปลี่ยนบ่เสือมันว่าเงินบาทแข็ง
นี่ โอ้มัน มันให้มันอยู่โตก่อนบ่
ครับ
อืม โอ้ย มีผลอยู่เนาะเงิน
ถอยออกได้หรอบ่
เมื่อวานเขาคือซื้ออยู่อัน แยกกันสั่ง โอ้เวียดเขาบ่อยากซื้อเพิ่นว่าเงินบาทมันแข็งว่าซั่นเพิ่นว่า ก็สิแม่นล่ะมันก็มีผลล่ะพี่น้อง เห็นควายงามตัวหนึ่งบาดนี้ย่างไปย่างมา คือคักแท้ตัวนี้ย่างมาแต่พูนเลี้ยวมาเฮ็ดจุนพูนอยู่คือคักแท้
ครับ
สัมภาษณ์เพิ่นนะครับ
เงินหาพันหาครับ
อุ้ย ฮะ
หาพันหา
ถ้ามันงามแน่ แพงโลด
ครับมันงามมันขาวจนพูดว่ามันดอกไฟ
แม่นล่ะก็ว่ามันขาวจุนพูนล่ะจังมามาเบิ่งโอ้ปอดดีขนาดผู้ดังมันเออ
ปอด เงินหาพันหาครับต่อได้ครับต่อได้
ตัวผู้หมื่นห้าพันห้าต่อได้ งามเว้ย พุ่นน่ะ
กล้วยร้อนครับกล้วยร้อนกล้วยเผือก
ควายเผือกควายรอนเพิ่นว่า
รูปรอครับ
หมื่นห้าพันห้า
ครับ ต่อได้ครับต่อได้
ไปจากไหนไปเฮ็ดพ่อพันธุ์เนาะ
ครับ
เฮ็ดได้อยู่ได้พ่อพันธุ์กันเลย
นานอย่างแหลมเนี่ย
<laughs> โอ้ย ไปเฮ็ดเนื้อเท่านั้นแหล้ว เนื้อกระเทินหมื่นอยู่ดอกเนาะ รอดหมื่นเจ็บเคียง
เจ็บชิงครับ
เออ เอาไปเลี้ยงไว้เบิ่งแน่พี่น้องนี่สวนกาแฟพวกข้าวผงคาเฟ่พอเอาไปไว้อยู่ได้นี่ คือว่างามของเราปอด บ่มีหม่องอันนี้เลยเบิดทั้งเนื้อทั้งตัวงามเบิด
ต่อได้ ผมมีแต้ม
เออแม้แต่หูดังบ่มีเลย
เขา เขากระดอนครับเขากระดอน
อืม
นะห้องหาพันหาครับ
ห้าพันห้าเพิ่นอยากได้
ต่อได้อยู่ครับ
หมื่นห้าพันห้า
แม่น
ต่อได้เป็นว่าพุ่น บ่โทรไปนำแน่
เบอร์โทรโอ้ย เอ้ยเพิ่นเนี่ย ศูนย์เก้าแปด
อ้าว
สี่สองหกศูนย์ศูนย์สามสามครับ
พอไปไปเลี้ยงไว้ ไว้ถ้าเบิ่ง มันเป็นตัวจักบาทใหญ่ซ้ำนี่คิดว่า
หมื่นสาม
มันสิคือความคิดข่อยอยู่บ่
ค่อยสามพันยุ่นไม่ได้ขาย
โอ้สามพันอยู่ครับ
หมื่นสาม
ในความคิดว่ามันสิว่าสองพันเขาให้หลายกว่าอยู่ตัวนี่
แม่น
เออก็ถือว่าโอเคอยู่ สมมันงามอยู่สันนะราคาก็ได้ได้งามเติบอยู่ ว่าสามพันยังบ่ได้อยู่เนาะแสดงว่ามาแพงเติบอยู่เนาะ อืมก็จะได้เพิ่นแง่แล้ววะเห็นว่าผู้มากก็จะได้กำไรคือกันละเว้ย
มันรู้ครับมันบ่รู้
<laughs> บ่รู้ภาษีอดได้เนาะก็ขายแล้วเนาะสร้างว่าได้ <laughs> เลี้ยงเลี้ยงเรื่องๆครับเป็นจังไดมันเป็นราคาอยู่บ่คุมื้อนี่
เดี๋ยวเดี๋ยว
บ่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 ห้วยถามบ่ได้คือว่าจะคือกันเบิดแท้เนาะ
น้ำใส่
<laughs> ถ้าได้เขามันจะส่วนทั้งบนก็ว่าบ่ สองเท่าใดลูกใหญ่ๆซ้ำนี่ขึ้นว่า
กล้วยจับไว้แท่นถาเพิ่น
สองหมื่นห้าครับคู่นี่ครับ
ฮะ เท่าใดก็
สองหมื่นห้า
เออมันก็ลูกมันใหญ่
แม่ลูกครับ
เออ ก็ธรรมดาล่ะ
ลูกกันหมื่นหนึ่งแม่นห้าพัน
มักไฟดอนเขาทาอยู่สามพันขายบ่ได้แล้วมาแพงเติบอยู่
ด้วยมาอาจจะขายเลยบ่จัก
<laughs> ตั้งการไม่ซื้อดอกเนาะ <laughs> นี่แหละอยากถามผู้ซื้อร้อยหน่อยๆนี่แหละเอาไปเฮ็ดจังไดหน่อยๆนี่
ฮะ
เฮ้
ปล่อยไว้ในสวนนี่
ปล่อยไปในสวนป้อน
ตัดหญ้าอัตโนมัติ
ป้อนนมบ่
ครับนมครับหัวอาหารครับห้ำเนี่ยละ
นมนมนมให้ถามในนมยังเลี้ยงมัน
นมไป
แพะนู่นยังนี่นะนกโอนั่นนะมันรอเขารอตายเนี่ยก็โอเคเคยเลี้ยงงัวน้อยเออ
เอานมแพะ โอ้รีดนมแพะเลี้ยงแสดงว่าเลี้ยงแพะไปนำ
แต่มันก็แพงเนี่ย
เอานมแพะเลี้ยงมันรีดนมแพะแล้วมาเลี้ยงควาย
บ่แพะดอกนะงัวนั่นมันนี่ล่ะ
เออ ไล่ละจักบาท
ตัวหนึ่งหาพันตัวหนึ่งสี่พันหาแต่จริงเขาหาพันเหมือนแต่วันสามสามตัวเขาลดให้ไง
เอ อเอาไปปล่อยไปสวนพี่น้องเพิ่นก็ป้อนนมมันล่ะบ่ป้อนนมมันบ่ใหญ่ได้มันน้อยซ้ำนี่
ก็เคยเลี้ยงเคยเลี้ยงงัวนะมันหลอดนะงัวแต่ว่า
โอ้เคยเลี้ยงงัวอยู่มันรอด
แม่นครับ
ลางคนเอานมงัวแดงมันรอดจังว่าจังซั่นไง
รอดเลยงัวน้อยๆน้อ้ยๆยานม
โอ บ่เคยเฮ็ดก็สิถามบ่เคยเฮ็ดเห็นมันถือก็อยากได้ไปเลี้ยงนะบ่แม่นเงิน สามสี่ พันทั้งเทื่อเนาะ
แม่นแม่นแม่นก็เขาเลี้ยงมันคือรูปรูปอะไรนะแม่นบ่
มันรู้บ่หลายแม่นความลาวอยู่แล้ว
เพราะว่า
ถ้ารอดมาก็ได้กำไรเลย
แม่นครับเลี้ยงนะเขาเลี้ยงโดนเขาเลี้ยงบ่เลี้ยงก็ขายไงเขาก็ขายนะ
เออ ก็หาเลือกตัวงามพร้อมได้เพิ่นซื้อนั่นหน้าผากนกนก โหนกงามแห้งโอ้เพิ่นสิป้อนมันก็เป็นงัวลึงคนเนี่ยมันงัวมันก็ฮู้ควายมันก็ฮู้ได้เนาะบัดเนาะ ฮะ คักอยู่เห็นหลายนัดแล้วว่าสิถามหลายนัดแล้วก็บ่ได้ถามจักเทื่อ ทั้งเวียดก็สู้กันจนสวย เมื่อก็เป็นเขาคือซื้อหลายอยู่พุ่นเต็มอยู่พุ่นน่ะ
ซื้อมาแพง ควายเล่เขาบ่เอาเขาเอาแต่งัวเล่ เสร็จเลย วางวันพุธว่าหัน
เขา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 เอาควายเลย
ว่าเขาซื้อ ว่าเขาซื้อสิไข่แน่ก็เลยซื้อมาแพงแน่ก็เลยบ่ได้ขายเลยเขาขาดทุนหลายครับ
ไล่ละเท่าไหร่
ไร่ละ สองหมื่นสองพันห้าร้อย
ก็มันก็บ่แพงไงล่ะสองหมื่นสองก็ถือว่าธรรมดาอยู่เด้
แต่เขาให้ไร่ละหมื่นแปด
หวยเอาเมื่อ ก็สิได้เอาเมื่อคือว่าเลยเนาะ
เอาเมื่อครับ
โอ้มันก็บ่ขี้ไล่ได้ล่ะ ห่วยของอืดๆอยากๆว่ามันสิแพงก็บ่แพงตัวนี้ยังถือคือเก่า ตัวนั้นก็เปรียบนะแกก็แกโอ้ยเป็นจะได้เป็นจะได้เอาเมื่อซะก่อนเอามานั่นใหม่เนาะ
ครับครับครับ
โอ้คือของเรามันหักบ่มื้อนี้มันหลายซื่อดอกมันหลายซื่อๆโอ้ย
ครับ